สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ CATrology ทาสแมวสายมูตามดูดาวแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นดวงรายเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ ตลอดเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็มีอีเวนต์ใหญ่ถึง 2 เหตุการณ์ด้วยกันนะคะ อย่างแรกตอนต้นเดือนก็คือเทศกาลตรุษจีนค่ะ ทั้งวันจ่ายวันไหว้ วันเที่ยวนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนที่ฉลองรับตรุษจีนเฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันไปตลอดทั้งปีเลยนะคะ อีเวนต์ถัดมาค่ะก็คืออีเวนท์ที่เป็นสากลอย่างวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์ค่ะ ขออวยพรให้ทุกคนมีความรักที่ดีไม่ว่าจะเป็นชาวโสดหรือคนมีคู่นะคะ ก็สามารถรักตัวเองและรักคนอื่นได้นะคะ ก็ตามไปดูดวงกุมภาพันธ์กันได้ทุกลัคนาราศีเลยค่ะดวงของช่องเรานะคะ channel นี้ก็จะเป็นการตามดูดาวนะคะ ซึ่งใช้ลัคนาค่ะ ลัคนาจะต้องหาจากเวลาเกิดนะคะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่ทราบลัคนาก็สามารถดูจากราศีได้นะคะ ส่วนวิธีการหาลัคนาในแบบไทย ก็จะแปะให้ไว้ที่ description ด้านล่างค่ะ ว่าแบบไหนเวลาเกิดนี้นะคะ มันก็จะมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ channel นี้ด้วยนะคะ และถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัว เพราะว่าดาวพื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันไปนะคะ ก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ EP นี้ถึงคิวของชาวกรกฎแล้วนะคะ ชาวราศีลัคนากรกฎทั้งหลาย มาดูกันเลยค่ะว่าเดือนกุมภาพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้างชาวกรกฎบ้านของคุณอยู่ตรงนี้นะคะ ที่เขียนว่าตนุ ซึ่งมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระจันทร์ค่ะ แต่ว่าเราจะไม่ได้ตามดาวพระจันทร์นะคะ เพราะว่าดาวพระจันทร์จะย้ายเรือนภพเรือนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ทุกๆ2วันครึ่ง ใน1เดือนก็จะเดินครบทุกเรื่องคือไปเจอดาวทุกดวงครบเลยนะคะ ฉะนั้นก็มาตามดูดาวดวงอื่นกันนะคะ แล้วก็ไม่มีดาวดวงไหนมาอยู่ในบ้านของคุณในเดือนนี้เลยค่ะ แต่ว่าจะมีดาว 1 และ 4 เล็งมาที่บ้านคุณอยู่นะคะ ซึ่ง 1 และ 4 ก็คือดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธนะคะ พระอาทิตย์เป็นดาวการเงินค่ะ เวลาการเงินเล็งตัวเนี่ยนะคะ แน่นอนเลยว่า รับทรัพย์รับโชคเงินทองไหลมาเทมาเลยตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ แล้วก็อยู่ร่วมกับคู่ประชาสัมพันธ์อย่างดาวพระพุธ พระพุธนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและวินาศค่ะ หมายความว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับทางไกลออนไลน์นะคะ แล้วคุณอยากจะโปรโมทเนี่ยให้เริ่มทำได้เลยนะคะ ซึ่ง เขาก็อยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ มกราคมแล้วนะคะ แล้วก็ เปิดกุมภาพันธ์มาก็ยังอยู่คู่กันค่ะ ก็จะส่งผลดีมากๆ รวมทั้งการเจรจาติดต่อสื่อสารกับ connection ต่างๆนะคะ หรือว่าใครที่มีการสัมภาษณ์งาน การพูดจา ในเรือนปัตตานีเนี่ย นอกจากจะหมายถึงคู่รักคู่ครอง ยังหมายถึงคู่สัญญาด้วย เป็นจังหวะที่ดีๆค่ะ แล้วก็ยังเล็งมาที่ดวงชะตาในบ้านของคุณเองนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ในวัน ที่ 5 กุมภาพันธ์นะคะ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานกัมมะของคุณนะคะ และเจ้าเรือนปุตตะ ซึ่งหมายถึงบุตรบริวารลูกน้อง ก็จะย้ายออกจากเรือนอริเข้ามาสู่ในเรือนปัตตานีค่ะ สิ่งต่างๆที่เป็นอุปสรรคในเรื่องการงานจะลดน้อยถอยลงนะคะ แต่ก็ยังไว้วางใจไม่ได้ซะทีเดียว คืองานก็ยังคงหนักอยู่อะค่ะ เพราะว่าการที่ดาวอังคารย้ายมาตำแหน่งเนี้ยเป็นงานหนักแบบที่เรียกว่าดีนะคะ ก็คือเขาเป็นมหาอุดค่ะ มหาอุดเนี่ยคืองานจะถาโถมเข้ามา มีโปรเจกต์ต่างๆเข้ามานะคะ แล้วก็อาจจะ มีงานที่ร่วมทำกับ คู่ค้าคู่สัญญาคู่ครองนะ หรือ partner ต่างๆของคุณหุ้นส่วนอะไรเงี้ย ถือว่าดีมากเพราะว่าเป็นมหาอุดนะคะ ก็หลุดพ้นจากอุปสรรคเล็กๆน้อยๆอย่างเรือนอริแล้ว แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือเขามาอยู่ร่วมกับดาวคู่ศัตรูอย่างดาวพระอาทิตย์ค่ะ ก็จะเกิดความอารมณ์ร้อนใจร้อนได้ให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาด้วยนะคะ เพราะว่าคู่3และ4เป็นคู่ปากเสียค่ะ คุณอาจจะพูดไม่คิดหรือว่าพูดแล้วคนอื่นเข้าใจคุณผิดก็ได้นะคะ ในช่วงนี้เนาะ แต่ ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่า เขาจะอยู่ร่วมกันแค่ในช่วงก่อนวันวาเลนไทน์เท่านั้นเองค่ะ ในช่วงกลางเดือนนะคะ หลังตรุษจีนปุ๊บ ดาว 1 และ 4 นะคะ ดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธจะย้ายออกจากเรือนปัตตานีของคุณแล้วนะคะ ยินดีด้วยเพราะว่าเมื่อดาวคู่ศัตรูย้ายออกไปเนาะ หลังจากวันที่ 13 และ 14 ต้อนรับวาเลนไทน์เลย การงานต่างๆของคุณจะปลอดโปร่งมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีโอกาสได้ริเริ่มเริ่มต้นงานใหม่ด้วยสำหรับบางคนนะคะ เพราะว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ อาจจะมีการเซ็นสัญญางานใหม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ปัตตานีหมายถึงคู่สัญญา แล้วแถมในวันที่ 14 ขออภัยวันที่ 13 นะคะ ดาวพระศุกร์ก็จะย้ายออกจากเรือนอริด้วย แล้วก็มาเป็นราชาโชค เอ้ย ขออภัยอีกที <laughs> มาเป็นเทวีโชคค่ะ ในเรือนปัตตนิ ต้องขออภัยหลายที เพราะว่าอันนี้เป็นการอัดคลิปแบบสดๆเลย ไม่มีสคริปต์นะคะ ก็อาจจะพูดผิดบ้างอะไร เพราะว่าเราดูกันมาหลายลัคนาราศีแล้วนะคะ กว่าจะเดินทางมาถึงชาวกรกฎเนาะ ก็ขออภัยด้วยถ้าพูดผิดไปบ้าง เอาเป็นว่าต่อให้จะเป็นเทวีหรือราชานะ ตำแหน่งนี้เขาเป็นเทวีค่ะ ก็ยังดีอยู่เช่นกัน แล้วแถมยังเป็นคู่มหาเสน่ห์นะ ก็คือสุขปากหวานอังคารรับเอา คือพูดจาอะไรก็จะมีเมตตามหานิยม คนรักใคร่ชื่นชอบชื่นชมนะคะ แล้วก็ มีเสน่ห์ล้นๆไปเลยค่ะ เมื่อดาวความรักของดวงโลกเนี่ยย้ายเข้ามาในเรือนปัตตานีของคุณนะคะ คุณก็จะมีเสน่ห์มาก แล้วก็จะเป็นผลดีกับชาวโสดด้วย ก็มีโอกาสพบรักปิ๊งปังคู่ครองดีๆนะคะ ได้เข้ามาในโอกาสนี้ เพียงแต่ว่า ดาวคู่ครองของคุณเนี่ยยังคงเป็นดาวพระเสาร์ที่อยู่ในเรือนมรณะนะคะ ฉะนั้น เกณฑ์ของคู่ครองในช่วงนี้ที่คุณจะพบนะคะ ก็จะต้องมีตำหนิซะหน่อยอย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วเนาะ ตำหนิมีอะไรบ้างก็อย่างเช่น ผู้ชายอายุน้อยกว่านะคะ ผู้หญิงอายุมากกว่า แล้วก็ เป็นคนต่างถิ่น แดนไกล ต่างชาติ ต่างศาสนา เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเข้าเกณฑ์คู่ครองที่อยู่ในมรณะ แต่ถ้าไม่ได้เข้าเกณฑ์เหล่านี้ก็ให้ระมัดระวังเรื่อง สุขภาพของคู่ครองนะคะ ก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยมีโรคเกี่ยวกับ กระดูก หรืออะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้ กับมรณะอีกทางนึงก็คือคุณอาจจะต้องห่างไกลกันบ้างนะคะ แต่ว่าเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย ก็ยังประคับประคองกันไปได้เนาะ เพียงแต่ว่า ชาวกรกฎเนี่ยอยากจะให้โฟกัสในเรื่องการงานกับการเงินก่อนนะคะ เพราะว่า ในเรือนการงานของคุณก็มีดาวพฤหัสเป็นราชาโชคอยู่ แล้วก็มีดาวพระเกตุกระตุ้นเข้าไปอีกดีมากๆเลย แล้วก็ดาวการงานของคุณนะคะ ก็ยังเข้ามาในเรือนปัตตานีที่หมายถึงคู่ค้าคู่สัญญาด้วย แล้วก็โปรเจกต์ใหม่ๆเนาะ เพราะเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยนะคะ โปรเจกต์ใหม่ๆก็จะได้รับการสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือ อันนี้ข้อดีต่างๆก็อยากให้ชาวกรกฎนะคะ โฟกัสเรื่องงานไปเต็มๆเลย เพราะว่าเขาเป็นมหาอุดและเทวีโชคด้วยนะคะ ส่วนชาวโสดก็ยังพอจะมีลุ้นกันตั้งแต่วาเลนไทน์ไปเลยค่ะ และดาวดวงสุดท้ายที่ย้ายนะคะ ก็คือดาวพระเกตุค่ะ จะย้ายออกจากเรือนการงานแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไร เพราะว่ามาอยู่ในเรือนสุภะค่ะ พระเกตุเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไม่ว่าจะศาสนาไหนก็ตามในทางโหราศาสตร์ก็คือเทพเทวดาที่คุ้มครองคุณนะคะ หรือที่คุณเคารพนับถือนั่นแหละค่ะ แต่ว่าในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ เวลาเลข8กับเลข9มาอยู่ด้วยกันเนี่ย ก็คือพระราหูกับพระเกตุนะคะ เขาจะเรียกว่า ราหูทรงยศ หมายความว่าอะไรก็คือ ตามตำนานแล้วเนี่ย พระอินทร์นะคะ ตัดพระราหูขาดเป็น2ท่อนค่ะ ท่อนหัวเป็นราหู ท่อนหางเป็นพระเกศนะคะ ก็คือเป็นเงาแบบไม่มีบ้านนะคะ แล้วก็ แต่พระราหูไม่เป็นอะไร เพราะว่าก่อนที่จะโดนตัดเนี่ย ท่านดื่มน้ำอมฤตเข้าไปก็เลยกลายเป็นอมตะ อันนี้เป็นเรื่องตำนานนะคะ แล้วเมื่อมารวมร่างกันหัวกับหางครบองค์แบบนี้ พระราหูก็มีกำลังมากขึ้นทวีคูณเป็น2เท่าเลยค่ะ ฉะนั้น ก็ต้องมาดูแล้วว่าพระราหูเกี่ยวกับเรื่องอะไร มรณะ แต่มรณะอยู่ในสุภะ ฉะนั้นยังคงเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างถิ่นต่างแดน ต่างชาตินะคะ ใครที่ได้เดินทางไกลไปต่างประเทศนะคะ คุณก็จะมีโชคลาภแล้วก็ความสำเร็จได้ หรือใครที่อยู่ประเทศไทยแต่ทำงานในบริษัทต่างชาติ ดาวพระเกตและพระราหูมาอยู่ร่วมกันแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าปังมากๆเลย แล้วก็มีโอกาสนะคะ ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจคุณอาจจะได้ออเดอร์จากทางไกล ได้เซ็นสัญญากับคู่ค้าใหม่ๆนะคะ คือการงานการเงินแล้วก็ เรื่องราวต่างๆของคุณในเดือนนี้มันปังมากเลยนะคะ ยกเว้นเรื่อง ความรักให้ระมัดระวังนิดหน่อยละกัน แต่ว่าไม่ได้เสียหายมาก เพราะว่า ดาวความรักของคุณเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ยาวๆไปนะคะ ก็ตลอดทั้งปีที่คุณจะต้องเตรียมใจตรงนี้ไว้อยู่แล้วนะคะ ในเรื่องการดูแลกันเรื่องสุขภาพเนาะ ก็ย้ำกันอีกทีหนึ่ง แต่ว่าไม่น่าเป็นห่วง เพราะว่าดาวเลข1กับ7เขาก็เป็นคู่มิตรธาตุไฟกันด้วยนะคะ ก็จะส่งเสริมกระตุ้นในเรื่องของการ ความมีพลังต่างๆเนาะ แล้วดาวพระราหู ที่อยู่ในสุภานะคะ นอกจากหมายถึงต่างประเทศยังหมายถึงเรื่องออนไลน์ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าพระราหูคือเงาค่ะ เรื่องออนไลน์ เรื่อง เบื้องหลังหรืออะไรที่ เรียกว่าเป็นทริคอะไรที่ใช้ เล่ห์เหลี่ยม แต่เป็นเล่ห์เหลี่ยมในทางที่ดี คุณก็จะเป็นคนที่ทันคนนะคะ ซึ่งสิ่งนี้ เมื่อดาวอยู่ตรงนี้แล้วเป็นสุภาเนี่ย พระราหูจะให้ ทั้งสองเรื่องเลย ก็คือเรื่องแรกนะคะ ในแง่ดีก่อน คุณอาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังมาก ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะ แต่ว่าในเรื่องที่ต้องระมัดระวังก็คือพระราหูนะคะ อาจจะทำให้คุณลุ่มหลงมัวเมาหรือว่าเสื่อมเสียชื่อเสียงได้เช่นเดียวกัน จากใครบ้างก็จากคนรอบข้างรอบตัวนะคะ เพราะว่าดาววินาศนะคะ มาอยู่ในเรือนของพระราหูนะคะ แล้วเขาเป็นคู่ศัตรูกันเนาะ ดาวพระพุธนะคะ กับพระราหูเขาไม่ถูกกันค่ะ แต่ว่าก็ไม่ส่งผลแรงเท่าไหร่ เพราะอะไร เพราะว่าวินาศเข้ามรณะ ลบกับลบเป็นบวกนะคะ เรื่องวินาศต่างๆมรณะไป ถือว่า ยังเป็นดวงดีๆของคุณในเดือนกุมภาพันธ์อยู่นะคะ ก็ แต่ทีเนี้ยความโชคดีหรือความปังทั้งหลายเนี่ยแต่ละคนในลัคนากรกฎก็จะไม่เท่ากันเพราะว่าจะต้องไปดูดาวพื้นดวงเกิดของแต่ละคนด้วยนะคะซึ่ง จะต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นถ้าใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาแปะไว้ให้ที่ description ด้านล่างแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่เดือนหน้าสวัสดีค่ะ